สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเราพวกเราช่างตั้งแคมป์ วันนี้ก็มาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ ตั้งแคมป์ตกปลาทำอาหารหมายธรรมชาติ
เดี๋ยว เราจะดักกุ้งใหม่แก้ตัวจากคราวที่แล้ว
ใช่เราแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะคลิปแล้วไม่ได้กุ้งเลย คลิปนี้ต้องได้กุ้ง กุ้งต้องมา
<laughs>
เดี๋ยวไปรอชมกันครับมาครับ เดี๋ยวรอชม
โอเค
เรามาดูอันนี้เรามาทดลองเหยื่อใหม่นะครับ ที่เราทำขึ้นมาเองนะ ว่ามันจะได้ปลาหรือไม่ได้ครับ
ตอนนี้ก็มาเตรียมอาหารก่อนนะ ยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลย ข้าวหาปลากินก่อนตอนนี้ นะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยเนี่ย ทำเมนูเลยดิช่างก่อน ฮะ
หมูย่างหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
จัดไป เดี๋ยววัตถุดิบมา ดูหมู ดูหมูด้วย จะเน่าแล้วตั้งแต่เช้า <laughs> ลาหลอก จะเน่าแล้ว ขออนุญาตหมักหมูแป๊บนะครับไปเดี๋ยวรอดูกัน ต้องใส่น้ำปลาร้า
ไม่ใส่อะใส่ไม่ได้แป้งงี้
แป้งไง
หมูเราจะกลายเป็นหมูบูดหมูเน่าเลยนะ
ฝนแม่งตกแย่ยี่สาบก่อไฟไฟเพิ่งกำลังติด ฝนตกอีก ทำหลังคาแม่งเลย
เราหุงข้าวทำกลางสายฝนวะ เต็นท์ที่เราทำ กันไฟไว้มันไหม้ไปหมดแล้วเราก็ต้องหุงอย่างเงี้ยตามสภาพครับ
ไม่
ไม่ โอ้ยมือใหม่นะนี่ มาเรามาย่างหมูที่ฝ่าหมักได้ที่ละ มื้อไหนแล้ววะมื้อเที่ยงมื้อบ่ายมื้อเย็นวะเนี่ย
เอาเย็นไปเลยจบ
ตั้งแต่เช้าไม่กินเลยเนี่ยมาลุย อุ้ยหอมหอม ใจกิน ตอนนี้เราก็มาทำจิ้มแจ่วกันนะ แจ่วหมู
เฮ้ยมีพวกมานอนรอว่ะ เปรี้ยวๆไป เผ็ดเลยนะพี่อะไรวะเนี่ย ชูรสอะ ตาย
ตาล
ล่วงหมดตายอะไรอ่ะ ล่วงกูบอกเลยล่วงเตียนเป็นเนนเลยแหละตอนเนี้ย แต่ลมแม่งมาที่เย็นดีไปครับ กีร้อนอึดอัดชิบหาย
เฮ้ยสองลูกสองลูกผมใส่น้ำปลาไปเยอะ
อ๋อ
มันเป็นสูตร น้ำปลากี่ช้อนมะนาวกี่ลูก สูตรช่างตั้งแคมป์ไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
บอกเลยรับรองว่าแซ่บ
ไงเนี่ยแม่น
แดดมาเขี้ยวเอง โอ้ย
ใส่เสื้อเฮียเขานะไอ้สัส
เหลือฝน เหลือฝนเหลือแดด ร้อน
ไปไปร้อนเฮีย แดดเปรี้ยงเลยสัสเลย
นี่ครับหอยเชอรี่หอยเชอรี่ จากคลิปที่แล้วได้น้อยหน่อยคลิปนี้จัดเต็ม หาอยู่เหี้ย 3-4 ชั่วโมง
กุ้งไม่ได้เอาหอยแม่งก่อน
เฮ้ยกุ้งอยู่รอตอนคืน เที่ยงคืนได้แน่นอน
เอากุ้งนะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูดีกว่า รอชมไป นี่คือหอยเชอรี่แล้ว หอยเชอรี่ ต้มมาแล้วทำความสะอาดแล้ว เรามาจีกัน จีหอยจีหอย มา เราจะไปย่างกัน ลุย บอกผมเลยว่าสุด เนี่ย หากินยากๆ ไฟเข้าตา เดี๋ยวรอดูหน้าตาตอนสุกอีกทีครับ
หอยสดสด
มีสดได้ไงดำลึก ดูหน้าตาตอนสุกอีกที ว้า เหนียวมือหมดเลยเฮีย นี่ก็เพิ่มอรรถรสหน่อยนะ นี่สูตรเราเองนะกับสูตรเราช่างตั้งแคมป์ ใครอยากทำกินเรา แนะนำทำได้นะครับเนี่ย
ไปงมก่อนอ่ะอันดับแรกอ่ะ
ใช่อันดับแรกต้องมางมก่อนนะ นี่ แน่ กูนึกว่าแดกบาร์บีคิวยี่
พริกไทยด้วยแหม
หอยเชอรี่
หมดขวดแล้วเพื่อน
ลองไปทำกินกันดูนะครับใครมี หอยเชอรี่ทำเมนูนี้ดูได้ ลองดู
ย่างแห้งๆหน่อย
ย่างแห้งโรยพริกไทยซอสสักหน่อย บอกเดียวว่าเด็ด ตอนนี้เราย่างเสร็จแล้ว เราซอยมันเล็กๆนะ
แห้งไหม
เออจริงๆเพื่อนก็ซอยอย่างนั้นก็ได้นะเพื่อนไม่ต้องซอยบนนี้ก็ได้นะ
แห้งเลยดีนะ
แห้งจริง แห้งอย่างแจ๋วอ่ะ ครับผม นี่ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับ <laughs> มัว วันนี้จะไม่ได้กินข้าวทั้งวันอ่ะเพิ่งได้กินเนี่ย
แต่เช้า
แต่เช้าอ่ะ
แต่หอยนี้ที่เด็ดนะ
ฮะ
หอยนี้ที่เด็ด
นี่ทีเด็ดดิ หอยเชอรี่หอยเชอรี่แล้วอ่ะ
มัน
ไม่เด็ดได้ไงอ่ะ
น้ำจิ้มแจ่วเรา
งม3 ชั่วโมง มาครับ รับทานอาหารกัน ลองหมูก่อนนะ
ลองหมู
ลองหมูลองหมู
ลองหอยดิ
แจ่วสุดเด็ด ของช่างตั้งแคมป์
ลาสักทีเถอะแค่มาตักลานมา
ลองดูก่อนอุ้ยฟัน
หมูเขาไม่กินนะเขากินหอย
ถ้ากินหอยก็ลองหอยอ่ะเราลองหมู
อ๋อ <laughs> ลองหมู
เพราะเราไม่ค่อยลองหอยไง
โอ้นั่นข้าวโดน
หอยเราไม่ค่อยลอง
ข้าวหล่น ไอ้สุดไหนไว้ที่ข้าวหล่น อืม
โอ้ยจิ้มเด็ดจัด
หอยหอย
บอกแล้วแซ่บ
แซ่บเวอร์
บอกแล้วว่าแซ่บ มา
ยอดแล้ว
ขออนุญาตกินก่อนครับ
เอามา
ไม่เอา กินแจ่วดีกว่า
อยากลองดูนี่
ลองไหม
แจ่วปลาร้าแล้วหอย แซ่บมาก แซ่บ เผ็ดด้วย
หอยใหม่เนี่ย ย่างวะ เออ ลืมเลย ใหม่แล้ว
กินมาเลย
อีกเลย
จะนอนแล้ว
เฮ้ย ดูนี่ ได้เวลานอนแล้วครับ มาครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์
จริงจริง
ไอ้เหี้ยโอ๊ยไอ้เหี้ยมดกัด
สองยังมองไม่เห็นแล้ววะ ถึงไหนแล้ววะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
อุ้ย
สวยสวยสวย
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ย
โอ้ยตัวเริ่มเลยน่ะ
เฮ้ยตัวนุ่มเนี่ย
ปลาเหี้ยอะไรเนี่ยปลานิน
เฮ้ยทางนี้ป่ะตะเพียน
เออทางนั้นแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหยื่อใช้ได้ว่ะ
เฮ้ย
นี่ตะกร้อเราด้วยมาเพื่อน
เบ็ดช่างกรเนี่ย
ดูเบอร์6
เออ
ใช่ไหม
นี่เป็นคนปั้น
นี่
เป็นคนปั้น
เครดิตคนปั้น
เป็นคนปั้นเป็นคน
แล้วเรียนเป็นปันก็ปันวะ
ใช้ครึ่งโลอ่ะ
เออ สวยจัด
ก็นี่เป็นคนปั้นอยู่คนเดียว มีครึ่งโล
แจ๋วแจ๋ว เยี่ยมง่วงนอนอยู่แล้วเมื่อกี้
เออกู
ไม่ก็มัน
หาเชือกมัดเต้นอยู่ไอ้เหี้ย
เห็นว่ามันดังตั้งแต่ทีแรกอะที่ว่ามันล้ม
เช้าละเดี๋ยวกูรอบ ดูได้เลย ตามมา
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยหอยเชอรี่ตัวเลย
ไม่เข้าอ่ะ
นู่นอยู่ข้างใน อยู่ข้างนอก
อ๋อ อันนี้เข้าเนี่ย
เออเฮ้ยหอยแล้ววะ
ที่รี่เนี่ย
เฮ้ยหอยเชอรี่เข้าเต็มเลยอ่ะ
เฮียเข้าบานเลยสัตว์
กุ้งไม่ค่อยได้อะวะ ได้แต่หอยสลี ไป ครับผมสำหรับเมื่อคืนนะเราก็ได้ปลามา 3-4 ตัวเหมือนกันกับหอยเชอรี่อีก
กับหอย
3-4 โลได้ แต่ว่าฝนตกหนักตอนนี้
เราปิดคลิปไม่ได้นี่เรามาปิดคลิปกันในที่บ้านนะครับ
ต้องขอโทษด้วยครับที่ว่าปิดคลิปตรงนั้นไม่ได้ต้องมาปิดคลิปที่บ้านเพราะฝนตกหนักมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับกับช่างตั้งแคมป์ของเราสำหรับนี้สวัสดีครับ
ครับ
บาย